สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้ มาตามแนวทางพี่น้อง ลาวขุนไกรครับ เนาะ วันที่ 22 วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาวางวันพุธที่ผ่านมา ฟันไป 33 พี่น้องออก 55 <laughs> เอามือนี่ขอแก้มือมาสั่นพี่น้อง เนาะ จะเป็นตัวไหนเนาะ ลองเบิ่งดูเราจะพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ เนาะสำหรับลาวขุนไกรครับผม กำลังคำนวณอยู่พี่น้อง
นี่คือแค่ตัวมัน
ขอแก้มืออยู่เรื่อย แก้ตามือพี่น้อง
เมื่อกี้
เมื่อปี กำลังคำนวณอยู่พี่น้อง อยู่ทางพุ่นอยู่ทางพุ่น สวัสดีครับ FC ครับผมมาตามแนวทางลาวขุนไกรเลยพี่น้องเด้อแนวทางลาวพัฒนา งวดประจำวันศุกร์ที่ 22นะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้ว ใกล้สิ
เดือนเดียวอยู่ ท่านรวยอยู่
อันนี้รวยอยู่พี่น้องหมดปีแล้ว งุ่มเศร้ากันมาอยู่เป็นปีแล้วปี 67นี่พี่น้อง
หลายคนก็
ตาดำหน้าพุ่นพี่น้องตาดำหน้าจนฮอดเกี่ยวเข่าเลยกันเลย
รวยอยู่
บ่ได้รวยอยู่ ฟันอยู่พอประดันทั้งรัฐบาลไทยทั้ง ต่างประเทศพี่น้อง เนี่ยละมันไม่มีเขาบังรุดบังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ แนวทาง เนาะพุ่นทางพุ่นเขาเจ้ากะ หน้า ว่านพี่น้องแล้วเกี่ยวเขา กำลังเกี่ยวข้าวแล้วฝ้าวท้ายแล้วก็สิฝ้าวไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะบ่ได้เสียเวลาบัดใดเอาสำหรับ เส้นขุนไก่
เนี่ย
เอาเฮ็ดแล้วจีนี่
ไม่เดือดเด้อ
ทันทีที่เฮ็ดเร็วแท้
กินนั่นแหละอย่างนี้
ว้าย โอ้ เขียนแล้วพี่น้องบ่ได้คิดดีๆไปอยู่นี่
ดี
ฮะ ว่าเป่าขึ้นอำลำเป่าเป่าพันว่าเป่าเป่า33ที่บ่55ซะดิ
บอกมันมีอยู่มันเอามันอยู่สามที่หาไว้สาม
เอ้
เราแค่สามสามเลย
โอ้ คิดเบิ่งแล้ว วิ่ง0กับ7เด้
เจ็ด
โอ้ เป็นไรฝันดีไปรัฐบาลไทยเฮาเป็นเลยเป็นที่ปล่อยมาเป็นจะ
ไม่เหมือนได้ไงมาหามาเขาแล้วเลย
โอ้เลยใจที่เจ้าก็ปล่อยฮ่าฮ่า วางเล่าแล้ว
เออ
เจ้าฝันอีกไปเจ้าฝันอีกไป รัฐบาลไทยเป็นไง
มันจำไม่หรอกท่านนั้น
จำไม่ได้ค่ายากแต่น้ำเหมือนเขาอะไร
อยากจะเขา
ตีหนึ่งตีสองก็ไว้นั่น
บ่
<laughs> โอ้ โอ้รัฐบาลไทยเพิ่นว่าหาหาเนี่ยไปได้ออกข้าวแล้วที
เราเสีย
เนาะ พากันจำได้บ่พี่น้องรัฐบาลไทยของเพิ่นเนาะคนเบิ่งน้อยหน่อยนี่พี่น้อง บ่รู้ว่าสิ เห็นบ่เนาะตัวเลขเพิ่นน่ะ ปล่อยมาแล้วเด้อ เม็ดเดียว3ตัว
อยากเที่ยวเขาอยู่ป่ะ
แล้วก็2ตัวเพิ่นฟันมาอีหยังก็
เขาทุน
90บ่ มั่นใจเลยว่าตัวนี้
เคยออกที่เที่ยวอยู่
โอ้ฟันยามใดออกยามนั้นนี่เนาะถ้าว่า90นี่คิดพอด
มันอยู่หมู่รักเก่าไหม
เต้
ที่เก่า หลอกขนมบ่กี่บาท
บ่เนี่ยดิเต้ ตะกี้ฟันล่างออกล่างฟันบนออกบนพี่น้องเขาว่า9009นี่ ยิ้มหวานไปเลยเพิ่นว่า
มันดังนะ
โอ้เพิ่นดังตลอดแล้ว หายากตลอด เบิ่งพี่น้องเบิ่งเขาลม เบิ่งเขาอยู่ ลมก็แห้ง เอาเพิ่นว่าถ้าใครอยากวิ่งนะพี่น้องเด้อเอาเขาเรื่องระบาดพี่น้องโอ้นี่ล่าแท้เนาะสั่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้องแต่ว่ามันของข่อยว่าพอได้หน้าที่อยู่เนาะ กินข้าวอีกว่าแต่อิ่ม ก็เลยว่าเอาเฮ็ดเหล้าให้ก่อนสิลงเกี่ยวเขาเพราะว่าคันลงแล้วมันสิบ่ได้เฮ็ดพี่น้องมันฮ้อนมันเอามันงุนงิดเด้ อารมณ์ดีๆคำนวณดีๆเอาให้มันถูก เอาใครอยากวิ่งวิ่ง0กับ7เพิ่นว่า
ที่สุดเดียวก็ได้
0ตัวเดียวเน้น
นี่ก็ได้
โอ้คันแม่นเน้นกันเน้น0ตัวเดียว อ๋อแต่ว่ากันไว้เดี๋ยวไป วงกลมให้จักบาทกัน พี่น้อง ถ้าใครอยากวิ่งเด้อ ใครอยากวิ่งก็คือวิ่ง0ได้ เน้นให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวออกมาแล้วสิบ่เห็น โอ้พื้นที่นี่ก็ว่างกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย พื้นที่บ่เสมอ กล้องมีแต่สิล่ม ลาวขุนไกรครับผมวันศุกร์ที่ 22 เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ลักเอาตัว
มันตรงใจตรงสูตรบ่ สามตัวสี่ตัวมีบ่ เอา จับเบิ่งบาดนี้เอาพี่น้องเอา จะได้โชว์ตัวเลข เอาได้มาแล้วพี่น้อง เห็นกันไหม ก็คือ
สามตัวใหญ่เอา206เลยตัว
ฮะ
206ก็ได้สามตัว206สามตัวนะ
ที่
แต่เรา
เอา
ว่ามัน
มันเป็นไปได้ไง
อันนี้ว่ามักมันมาตัวนึงที่เราแต่ว่ามันกันที่สองต้อง เอา206เอา6ก็ได้
โอ้ เอา เขียน ให้เพิ่นฟันสามตัวให้พี่น้อง โอ้
เอาที่ตัวมันเลย
สี่ตัวเลย เอา
ตัดเอาสามตัวมักจะได้เนื้อ206เลย
เอานี่ก็คือให้มาแล้วพี่น้องคำนวณให้มาแล้วเด้อ เนาะเอา ก็คือจะมี 76 42 05 63 06 30โอ้เน้นไปทางศูนย์หลายตัวนี่ เนาะ แล้วก็ จัดให้สี่ตัวพี่น้อง 4206เด้อ
ตัดเอาสามตัว
06 09ความบ่คือจังได
ก็บ่เอาตัว
เอามันตัวเทียมันมาจังซั่นดิ
อืม
เออ06 09เพราะว่า ฟันไป เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันลาวขุนไก่ครับผมวันศุกร์ที่ 22ให้พี่น้องสุกๆมันๆ แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องให้เป็นแนวทางนะครับผม มักก็ค่อยจัดขัดก็ผ่าน เนาะ ลมก็แรง เอาพี่น้องบ่เว้าหลาย เวลาเสียเวลา เสียเวลาเกี่ยวเข่า ฟ้าไปเกี่ยวเข่าผู้ทางผู้คนเกี่ยวหาแล้ว นี่แหละพี่น้องเข่าก็ลบโอ้ยงมงม กลมเก็บแอวหมดว่าสั่น แอวใส่งามไว้เลย เลี้ยงไว้หมดละ เทศกาลเกี่ยวเขาเนาะ ดำหน้ากับมาดำ จนจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดพี่น้องคนว่า ใบก็เกี่ยวข้าวใบทั้งกำหญ้า ทั้งกำหญ้า ทั้งกำข้าว เอา ไผสิรอเลขภูมินาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแอดมินจะมาขอเพิ่น ให้ดีๆ พุ่นกำลังอันนั้นอยู่ ทำพันทำพิธีอยู่ มาขอใหม่ฝากตอนเอฟซีเนาะ ภูมินาเห็นบ่ เห็นคักๆ ที่พี่น้อง 93 มัน ภูมินา เอา แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ เนาะ เนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขุทุกคนครับผม โชคๆ หมานๆ ครับ ลาวขุนไกรครับผม